สวัสดีครับน้องๆทุกคนอะฮัมเป็นยังไงกันบ้างครับกับท่าไม้ตายพลังแสงซินโครตรอนของพี่ซินโครตรอนยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับพี่ซินโครตรอนต้องบอกก่อนว่าพี่ซินโครตรอนน่ะไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่จะพาน้องๆไปดูโชว์ปราบเหล่าร้ายหรอกนะครับเพราะว่าพลังแสงซินโครตรอนของพี่ซินโครตรอนเนี่ยใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นครับเอ แต่ตอนนี้น้องๆคงเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าต้นกำเนิดพลังแสงซินโครตรอนของพี่มาจากไหนถ้าใครอยากรู้แล้วล่ะก็ตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยน้องๆรู้ไหมครับว่าแสงคืออะไรและแสงมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่กี่ชนิด จริงๆแล้วนะครับ แสงที่เราใช้ในการมองเห็นก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งโดยทั่วไปก็แบ่งออกเป็นเจ็ดช่วงด้วยกันตามความยาวของคลื่นและแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกันได้แก่ คลื่นวิทยุจากเสาอากาศหรือโทรศัพท์มือถือ คลื่นไมโครเวฟจากเตาไมโครเวฟที่ใช้อุ่นอาหารตามบ้านของน้องๆนั่นแหละครับแสงอินฟราเรดเป็นแสงในย่านใต้แดงเราใช้ในรีโมทคอนโทรลของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แสงที่ตามองเห็นหรือแสงรุ้งเจ็ดสีเช่นแสงจากดวงอาทิตย์หรือแสงเทียนเป็นต้นครับ แสงอัลตราไวโอเลตเป็นแสงในย่านเหนือม่วง เรานำมาใช้ในการตรวจสอบธนบัตร รังสี X เป็นรังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงใช้ในเครื่องเอ็กซเรย์ตามโรงพยาบาลต่างๆและรังสีแกมมาซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสมดุลของนิวเคลียสใช้ประโยชน์ทางการแพทย์หรือใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครับนอกจากนี้ยังมีแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งครับ เราเรียกว่าเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนซึ่งจะมีลักษณะพิเศษและสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายทีเดียวโดยแสงซินโครตรอนนี้จะมีความยาวคลื่นครอบคลุมตั้งแต่รังสีอินฟราเรดถึงรังสี X เลยล่ะครับ เริ่มมองเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่าพลังแสงซินโครตรอนสุดเจ๋งของพี่ซินโครตรอนมีแหล่งกำเนิดมาจากไหน นั่นแน่น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเจ้าแสงซินโครตรอนเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ งั้นตามพี่ซินโครตรอนมาเลยดีกว่า มาดูกันครับว่าแสงซินโครตรอนคืออะไร แสงซินโครตรอนคือแสงอย่างหนึ่งซึ่งเหมือนกับแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ หรือแสงจากหลอดไฟชนิดต่างๆ แต่สำหรับแสงซินโครตรอนนั้นจะถูกปลดปล่อยจากอนุภาคอิเล็กตรอนที่มีความเร็วสูงมากๆแล้วถูกบังคับให้เลี้ยวโค้งโดยสนามแม่เหล็กครับ น้องๆจะเห็นนะครับว่าแสงซินโครตรอนพลังท่าไม้ตายของพี่ซินโครตรอนเนี่ยเกิดจากการปลดปล่อยอนุภาคอิเล็กตรอนอืมว่าแต่ว่าไอ้เจ้าอิเล็กตรอนเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะ จากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทำให้เรารู้ว่าสสารประกอบด้วยสิ่งเล็กๆมารวมตัวกันซึ่งเรียกว่าอะตอม ที่ประกอบด้วยนิวเคลียสและอิเล็กตรอน โดยสภาวะปกติแล้วอิเล็กตรอนจะโคจรรอบนิวเคลียสเหมือนกับที่โลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์เลยล่ะครับ แต่อะตอมนั้นจะมีขนาดเล็กมากคือเล็กกว่าหนึ่งในล้านส่วนของหนึ่งมิลลิเมตรดังนั้นอิเล็กตรอนจึงมีขนาดเล็กมากๆแม้จะใช้กล้องจุลทรรศน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหน้าตาของอิเล็กตรอนที่พี่ซินโครตรอนเอามาให้น้องๆดูคงจะช่วยให้หายสงสัยได้บ้างนะครับ และตอนนี้พี่ซินโครตรอนว่าน้องๆมารู้จักกับเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนและหลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยดีกว่าเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนถ้าเราจะแปลแบบตรงตัวแล้วก็จะหมายถึงเครื่องที่เราใช้ผลิตแสงซินโครตรอนนั่นเองแต่ถ้าจะอธิบายให้ละเอียดโดยทั่วไปเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนจะมีส่วนประกอบอยู่สามส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกทำหน้าที่ผลิตอิเล็กตรอนและเร่งความเร็วในแนวเส้นตรงแต่ถ้าจะเร่งอิเล็กตรอนให้มีความเร็วเท่าที่เราต้องการนั้นเราจะต้องสร้างเครื่องเร่งอนุภาคให้มีความยาวหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวแต่ด้วยความฉลาดของนักวิทยาศาสตร์เราจึงสามารถเร่งอิเล็กตรอนในแนววงกลมได้ซึ่งเราเรียกเครื่องนี้ว่าเครื่องเร่งอนุภาคในแนววงกลมอันเป็นส่วนประกอบส่วนที่สองของเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนั่นเองครับ อิเล็กตรอนในเครื่องนี้จะถูกบังคับให้วิ่งเป็นวงกลมและมีความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีความเร็วเกือบเท่าความเร็วของแสงคือสามร้อยล้านเมตรต่อวินาทีและส่วนสุดท้ายส่วนที่สามเราเรียกส่วนนี้ว่าวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอน โดยเครื่องนี้จะทำหน้าที่กักเก็บอิเล็กตรอนไม่ให้หายไปไหนเพื่อที่เราจะได้นำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนานๆอย่างไงล่ะครับ แล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแสงซินโครตรอนเนี่ยสว่างขนาดไหนและมีความแตกต่างจากแสงทั่วไปอย่างไรบ้างครับ แสงซินโครตรอนนี้มีความสว่างกว่าแสงของดวงอาทิตย์ถึง หนึ่งหมื่น เท่าเลยทีเดียวโดยเราสามารถจะเลือกใช้แสงซินโครตรอนได้ตั้งแต่แสงอินฟราเรดแสงที่ตามองเห็นแสงอัลตราไวโอเลตจนถึงรังสี X เลยล่ะครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ พลังแสงซินโครตรอนของพี่ซินโครตรอนสว่างกว่าดวงอาทิตย์ตั้งหนึ่งหมื่นเท่าแน่ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ความสุดยอดของแสงซินโครตรอนเนี่ย แหมพูดแล้วจะหาว่าคุย เพราะแสงซินโครตรอนของพี่ซินโครตรอนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ เราไปดูประโยชน์ของแสงซินโครตรอนกันดีกว่าครับ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของแสงซินโครตรอนนี่แหละครับ นักวิทยาศาสตร์จึงได้นำมาใช้ในการวิจัยต่างๆ อาทิเช่น งานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์กายภาพ นักวิทยาศาสตร์นำแสงซินโครตรอนมาใช้ตรวจสอบสารพิษที่ตกค้างตามสิ่งแวดล้อม ในดินหรือน้ำเสียทำให้เราทราบถึงกระบวนการเผาเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงจากการตรวจสอบคุณสมบัติของเหล็กจากตัวอย่างที่ค้นพบใช้ในการตรวจสอบคุณสมบัติของผลึกขนาดนาโนในการผลิตและออกแบบแว่นตานาโนคริสตัล งานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพและวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยการนำแสงซินโครตรอนมาใช้ในการหาองค์ประกอบก้อนนิ่วในไตของมนุษย์เพื่อหาแนวทางป้องกันการเกิดนิ่วใช้ตรวจสอบโครงสร้างทางโปรตีนเพื่อพัฒนายาเป็นต้นครับ งานวิจัยด้านอุตสาหกรรมใช้ในการพัฒนาด้านพลังงานทางเลือกด้วยการตรวจสอบคุณสมบัติทางเคมีในการนำไฟฟ้าของเซลล์เชื้อเพลิงพัฒนาตัวเร่งในการผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันและยังช่วยในการผลิตชิ้นส่วนขนาดจิ๋วที่ใช้ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือนาฬิกาได้อีกด้วยนะครับ อธิบายกันไปซะยาวเหยียดเลยนะครับถึงตอนนี้น้องๆคงอยากรู้แล้วล่ะครับว่าประเทศไทยของเรามีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนหรือเปล่า เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนของประเทศไทยชื่อว่าเครื่องกำเนิดแสงสยาม ตั้งอยู่ที่ห้องปฏิบัติการแสงสยามสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนอยากไปดูเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนแล้วอยากรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับน้องๆสามารถติดต่อมาได้ที่ส่วนงานบริการผู้ใช้สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งถนนมหาวิทยาลัยตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์โทรสารศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ดหรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส แอล อาร์ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เป็นยังไงครับน้องๆคงพอจะรู้จักกับแสงซินโครตรอนกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าหากน้องๆคนไหนอยากมาเจอกับพี่ซินโครตรอนและเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่ที่ให้ไว้ วันนี้พี่ซินโครตรอนขอตัวเอาแสงซินโครตรอนไปทำประโยชน์ก่อนนะครับพบกับพี่ซินโครตรอนและท่าไม้ตายแสงซินโครตรอนได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ